เจอกับผมอีกแล้วฮะ ก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับ คนที่ติดตามผมและคนที่ยังไม่ได้ติดตามผมนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็ อ่า ไม่มีอะไรฮะ เหมือนเดิม คือเล่าก่อน คือผมเอารถไปจูนมาครับ แล้วก็ผมอะอยากลองวิ่งดูครับว่า มันต่างจากโรงงาน อ่า แบบไหน ยังไงบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่า มันเป็นรถคันแรกของผมเลยที่ผมขี่มาก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ เยอะเยอะเยอะหลายรุ่นนะครับ แต่ก็ที่ผ่านมาผมไม่เคยไปจูนเนาะ ก็คันนี้ฮะ ผม ใส่ Honda อยู่แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจครับ คือ ทำมันเต็มที่เลยฮะ คือขี่ในสนามบุรีรัมย์ได้เลยครับ ประมาณนั้นไปเลย ครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะมี เรื่องในด้านความเร็วนะฮะ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วสูงกัน นะครับ ถ้าเกิดวัยรุ่นไหน ติดตามช่องผมก็อย่าไปทำตามนะครับ อย่าไปลอกเลียนแบบเนาะ เพราะว่า พลาดมาได้ทุกคนนะฮะ ไป เราไปกันเลย ก็คลิปนี้ เราก็ดูกันไปยาวๆนะฮะ แต่ หลังจากที่ผมวอร์มยังเสร็จนี้ก็ผมก็จะไม่ค่อย พูดแล้วนะฮะ เพราะว่าผมก็ ค่อนข้างที่ต้องใช้สมาธิในการขับเนาะ นะครับ ก็ณตรงนี้ก็พูดได้ฮะ อธิบายไปก่อนเรื่อยๆ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไร เพราะผมเป็นคนที่พูดไม่เก่งครับ ย้อนกลับไปดูวิดีโอผมได้ครับ ปกติก็จะไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะครับ ก็ หัดอยู่ครับ เพิ่งหัดทำเนาะ ก็ ยังยังไม่ ค่อยชินอะไร กับหลายๆอย่างนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆปรับปรุงกันไปเนาะ ทุกคนก็ปรับปรุงกันได้อยู่แล้วนะฮะ ครับ วันนี้บรรยากาศสวยมากครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะฮะ นะครับ ก็ ขี่ไปเรื่อยๆก่อนฮะ นะฮะ เส้นใหม่เส้นนี้ถนนสวยมากครับ ถนนสวยนะ แต่ก็ มี มีหลุมมีบ่อมีขรุขระอยู่นะฮะก็ถ้าเกิดใครใครที่ยังไม่มาวิ่งเส้นนี้บ่อยๆก็ไม่แนะนำให้ขับเร็วนะฮะ คือมันก็ค่อนข้างที่อันตรายหมดเลยฮะ นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะขี่นานมานานยังไงก็ตามทุกคนก็พลาดได้ครับแต่ เราต้องมีสมาธินะ มีด่านมีด่านมีด่าน นะยกระจกก็ไม่มีนะ กูจะโดนไหมเนี่ย เอ้ไม่โดนครับหันหลังให้ถ้าหันหลังให้อย่างนี้ก็แสดงว่าเรารอดนะ นะครับ อ่าแล้วก็ทำกันยูเทิร์นหน้าด่านเลยฮะ นะครับ แต่ฝั่งนี้ฮะรอลุ้นต่อ แต่ผมว่าไม่ไม่ไม่ ไม่ครับผ่านฮะ ฮะ ผ่านปุ๊บ ใส่เลยฮะ ไป let's go ครับดูกันยาวๆนะครับผมไม่พูดแล้วนะ ครับผม ฝากฝากอีกอย่างนึง จะตำหนิได้นะครับเพราะว่า ผมบอกเลยว่าคลิปนี้ก็ผมค่อนข้างที่จะใช้ความเร็วเยอะนะครับ ค่อนข้างที่หวาดเสียวเหมือนกัน ก็กราบขออภัยผู้ใช้ถนน ที่เราใช้ร่วมกันเนาะก็ กราบขออภัยด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าไปรบกวน เพื่อนร่วมทางนะฮะ ครับผมไปเราไปชมกันยาวๆเลยครับไปกัน let's go มาครับ เราก็มาสรุปกันคร่าวๆ เท่าที่ผมไปขี่มานะ ก็หลังจากไปจูนมา ถือว่าเยี่ยมเลยฮะ คือ คือระบบมันต่างจากโรงงานเลยฮะ มันทำให้มันมีความรู้สึกว่ามันทำให้เราขับขี่ง่ายขึ้น เพราะว่ามัน มัน มันยังไงอะ มันไหลลื่น มันไหลลื่นกว่าโรงงานนะครับ หลังจากที่เราไปจูนมาไปปลดล็อกมาเนาะ control ง่ายครับ มาตามมือฮะ ตามสั่งเลย เหมือนอาหารตามสั่งเลย มาตามมือเลยครับ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย